มาดูกันนะ จะมีอะไรเล่าที่ดีกว่าฤกษ์มหาเศรษฐีที่ทำยันมหาเศรษฐีแบบนี้นะ พวกเราดูนะ ในวันที่ฤกษ์มหาเศรษฐีแบบนี้ อาจารย์เปิดจอง ให้คนที่อยากจะมีคลังสมบัตินะ ของตนเองเนี่ยนะ เรียกว่ายันมหาเศรษฐีอาจารย์จะให้ไปทั้งกรอบสวยงามเลย คือยันมหาเศรษฐีที่เป็นลักษณะอักขระเลขยันที่ดึงดูดเงินทองให้ไหลมาเทมาเก็บทรัพย์เก็บเงินอยู่ ได้เงินจากทุกทาง ลงชื่อสกุลของเราเอาไว้เนี่ย เฉพาะตัวเรียกว่ายันมหาเศรษฐีเนี่ยประจำตัวเรานะใครที่อยากจะจับจองแบบนี้นะ อาจารย์ให้โอกาสในฤกษ์มหาเศรษฐีทำได้ทุกคน ส่วนใครที่บอกว่าอยากจะร่ำรวยเป็นคู่เลย เป็นยันคู่รักมหาเศรษฐีแบบนี้ก็ได้ ยันคู่รักมหาเศรษฐีนะ จะเป็นยันที่อาจารย์น่ะตั้งใจที่จะลงชื่อสกุลของคนที่เป็นคู่รักนะ ให้มีการเคียงคู่กันไป ให้ร่ำรวยไปพร้อมๆกัน ไม่ให้บุคคลที่สามนะ มาช่วยใช้เงิน เรียกว่าหาเงินกันสองคนก็ใช้เงินกันสองคน ป้องกันมือที่3และร่ำรวยไปด้วยกันยันคู่รักมหาเศรษฐี และยันมหาเศรษฐีแบบเพียงคนเดียว อันนี้เปิดให้จองเป็นพิเศษในฤกษ์มหาเศรษฐีตอนนี้เลย